วรุตากำลังจะบอกว่าในอดีตตัวเองก็เคยเจอพญานาค ไม่ได้เจอที่ริมแม่น้ำโขง แต่เจอที่บ้านที่ปักใต้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวารุตาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆคำแนะนำที่ที่ให้กับวารุตามา คือบอกได้เลยนะคะว่าไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง แล้วที่สำคัญนั่นก็คือ อยู่ใกล้แค่บ้าน คือเดินไปนิดเดียว แล้วหญ้าก็ไม่ได้สูงมาก แต่งงว่าทำไมเราถึงไม่เห็น แล้วไม่รู้ว่าเมื่อคืนคิดมากหรือเปล่านะคะ ก็เลยเอาไปฝัน เพื่อนๆเคยรู้จักคำว่าผีอำไหมคะ ผีอำ อำนั่นก็คือหมายความว่าคือเราโดนอำแล้วเราแบบเคลื่อนไหวไม่ได้ แล้ววรุตาอยู่ที่นี่มาหลายเดือนทีเดียวยังไม่เคยโดน แต่โดนเมื่อคืน แล้วเขาก็พยายามที่จะมามัดมือของวารุตา มัด มัด มัดมือ มัดแบบให้เราไม่ให้เราขยับ อย่างเงี้ย วารุตาก็ขยับ พร้อมกับคำพูดคำหนึ่งออกมาว่า เก่งนักหรือเธออะไรประมาณนี้ เขาพูดประมาณนี้ แล้วเสียงรู้สึกจะเป็นเสียงของผู้หญิงด้วยนะคะ วารุตาก็เลยมีความรู้สึกตัวเองอยากจะดิ้น อยากจะสู้กับเขาอะไรประมาณนั้น แต่มีความรู้สึก ไม่เอาดีกว่า คือวารุตาก็เลยผลักตัวเอง คือพยายามให้ตัวเองหลุดจากตัวนั้น แล้วก็หันมานอนอีกซีกหนึ่ง ความคิดความวิตกกังวลเนาะมันก็ทำให้ ให้เราอาจจะนำไปไปสู่ความฝันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็เหมือนอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าให้หางูให้เจอไวๆกำลังจะบอกว่าทุกที่ตอนนี้ในสวนของวารุตานะคะเดินไปที่ไหนยิ่งเดินในสวนป่านะคะ จะเจอบ่อยมาก คนสวนก็เจอแฟนก็เจอวารุตาก็เจอจนไม่รู้ว่าตัวนั้นมีพิษตัวนี้ไม่มีพิษคืองงไปหมดแล้วคือบอกได้เลยนะคะว่าคือในสวนตอนนี้เยอะมาก ทำไมถึงเยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อน เขายังเอ่อ ไม่ได้ปิดกำแพงเขายังไปไหนต่อไหนได้แต่พอวารุตามาปิด กำแพงสี่ด้านหมด งูที่เคยอยู่ เขาก็อยู่พออยู่ไปก็ออกไปไหนไม่ได้เขาก็มีลูกมีหลานเขาก็อยู่แล้วก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งโตเพราะว่าความที่เรามีป่าแน่นอนอาหารเขาก็มีกบกิ้งกี่ไอ้กบเขียดคางคกอะไรพวกนี้คือจะมีแล้วตัวของวารุตาเองก็จะมีสระด้วยยิ่งมีสระสัตว์น้ำเขาจะอยู่พออยู่แล้วแน่นอนค่ะ เมื่ออยู่งูก็มาพอมาก็แน่นอนค่ะเขาก็มีอาหารการกินเขาก็โตวันโตคือพอถึงวัยผสมพันธุ์เขาก็ผสมพันธุ์ลูกก็ออกมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีพี่บางคนบอกว่าอย่าไปตีงูนะเพราะว่างูเป็นสัตว์ที่กฎหมายคุ้มครอง วารุตาก็เลยยังคิดว่า บางครั้งเราก็ไม่อยากจะทำร้ายใครเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตเราเราก็ยังรักเนาะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดบางครั้งมันผิดพลาดประการใดหรือมันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นฉะนั้นมันก็ต้องแลกกัน เราจะแลก ชีวิตเราให้กับเขาหรือว่า จะ แลกด้วยชีวิตของเขาเพื่อที่จะให้เราได้มีชีวิตอยู่อันนี้ก็ต้องดูตามสถานการณ์นะคะแต่จริงๆแล้วการฆ่า ชีวิตผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่วรุตาไม่เคยปรารถนา แล้วมีพี่อีกคนเขาบอกว่า ถ้าเจองูอย่าไปทำร้ายเขาให้เรียกพญานาคมา คือ วรุตากำลังจะบอกว่าในอดีตตัวเองก็เคยเจอพญานาค ไม่ได้เจอที่ริมแม่น้ำโขงแต่เจอที่บ้านที่ปากใต้ จะบอกว่าพญานาคไหมเพราะว่าเขาไม่เหมือนงูก็เป็นงูแต่ แต่หน้าเขาไม่เหมือน แล้วทำไมวรุตาคิดว่าเป็นพญานาคแล้วไปเจอที่ไหน คือวรุตาเป็นคนใต้ แล้วบ้านก็แวดล้อมด้วยสิ่งธรรมชาติ แล้วที่บ้านก็จะมีศาลตายาย แล้วรอบบ้านก็จะรกแบบอะไรอยู่แบบธรรมชาติจริงๆ แล้ววรุตาก็เดินเข้าไปในโพรงตรงใกล้ศาลตายาย แล้วก็ไปเจอ งูอยู่ตัวหนึ่ง เขาก็มองหน้าวรุตา พร้อมกับชูคอมาเป็นแบบนี้ แต่ตัวเขาไม่ใหญ่นะคะ ตัวเขาเล็ก แต่สิ่งที่วรุตาชงนนั่นก็คือ ทำไมข้างบนเขามีเหมือนกับหงอน แล้วข้างล่างเหมือนกับเขามีหนวด หนวดขาวๆยาวๆเลย ซึ่งมันเห็นชัดเจนมาก ต่างคนต่างก็ยืนมองจ้องกันแบบนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย แบบ งูเหรอ ทำไมหน้าตามันไม่ใช่งูเลยอย่างเงี้ย แล้วพอมาดูแบบ เอ่อ ทั่วไปอ่ะ เออ เขาก็เหมือนพญานาคเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบมีงอน แล้วก็มีเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดว่าเป็นพญานาควารุตาก็เคยเจอแล้ว และหลายพี่ก็บอกว่าให้วารุตาปลูก ลิ้นมังกร เสลดมังกร อะไรพวกนี้ คือวารุตากำลังจะบอกว่าวารุตาลิ้นมังกรมี เกล็ดมังกรก็มี แล้วสิ่งที่วารุตาใส่นี่อยากจะบอกทุกคนว่านี่คือ เพชรพญานาคที่เพื่อนให้มา เพื่อนของวารุตาให้ให้ให้มา เมื่อ ปีที่แล้ว แล้วบังเอิญว่าสีสีแดงตรงนี้เป็นสีที่วารุตาชอบ วารุตาก็จะใส่ติดตลอดเลย เป็นแหวนเงินนะคะ แล้วก็ สีแดงทำไมวารุตาถึงชอบ ทั้งที่ดอกไม้ในสวนคือจะไม่ชอบสีแดงเลย เป็นเพราะว่า เราไปที่ไหน เราเดินทางไปอย่างไร ถ้าเราใส่สีแดงรู้สึกมั่นใจถึงความปลอดภัย ไปสมัครงานก็มั่นใจว่าตัวเองจะได้ ไปทำธุรกรรมอะไร ถ้าไปสีแดงเหมือนกับเราไป เอ่อ อะไรพวกนี้ คือเราจะสำเร็จ นั่นคือสีที่วารุตามั่นใจก็เลยจะมีสีแดงอยู่ นี่คือความเชื่อมั่นของของเราในเรื่องของสีเรื่อง เรื่องของสีนำโชค แล้วก็พอมาถึงเรื่องของสุนัข ที่จะคอยให้เขาวิ่งไล่ วารุตากำลังจะบอกทุกๆท่านว่า สุนัขเจ้าโชคเจ้ากระดำแล้วก็เจ้าชาเขียวนี่นะคะ ไม่ใช่สุนัขของวารุตา รวมทั้งเจ้าเสาๆเจ้าแมวตัวน้อยด้วยนะคะ ไม่ใช่ของวารุตาทั้งหมดเลย เป็นของคุณบัวชุมค่ะ เรามีบ้านที่ต่อกำแพงด้วยกัน พอต่อกำแพงเสร็จแล้ววารุตาก็ทำประตูให้เขาได้เข้าออกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็วิ่งไปวิ่งมา คือตอนกลางวันเขาก็จะมาอยู่กับวารุตา วารุตาก็จะให้อาหารเขาช่วงบ่ายๆ ส่วนเจ้าเอ่ เซาๆก็เหมือนกันนะคะ แต่พอตกกลางคืนเขาจะกลับไปกินข้าวที่บ้านคุณผู้ชม แล้วเขาก็จะอยู่ที่นั่นเลย ฉะนั้นตอนกลางคืนของเราจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าความเงียบสงบจะเข้ามาเยี่ยมเยือน เราจะไม่มี หมาไม่มีอะไรมาคอยวนเวียนรอบบ้านของเรา ก็นี่เป็นสาเหตุอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้สัตว์เขา เขาเรียกว่า เขาก็เข้ามาใกล้บ้านเราเรื่อยๆ เพราะเราไม่มีผู้พิทักษ์ไม่มีรปภคอยลาดตระเวนประมาณนั้น แล้วทำไมถึงยังไม่คิดเลี้ยงเป็นของตัวเองสักที คือตอนนี้บอกได้เลยว่าวรุตาคือยังไม่พร้อม เพราะว่า เรายังต้องเดินทางไปนั่นไปนี่เยอรมันก็ยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะรอให้มันนิ่งๆ แล้ววรุตาถึงจะหามาเลี้ยง เพราะตอนนี้ มีพี่ข้างบ้านก็อยากจะให้เอามา เพราะว่าหมาจรจัดเขาเขาได้คลอดลูกหลายตัวแล้ว มันก็เลยเป็นภาระให้กับเขาอยู่มากทีเดียว ถ้าเรามาช่วยกันแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้เขาแบ่งปันภาระไปด้วย แล้วก็ก็ทำให้เราได้มี เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์อารักขาอยู่ในบ้านของเราด้วย ก็กลายเป็นเรื่องที่ เราก็ต้องคิดคำนึงมากๆเลยค่ะ การที่เราอยู่กับธรรมชาติก็เป็นเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆ เพราะว่าในสวนของวารุตาเนี่ยคือบอกได้เลยนะคะ แทบจะเรียกว่าเป็นสวนสัตว์ไปแล้ว สัตว์ที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เจอ แต่บางครั้งมันเยอะมากเกินไป แล้วบางครั้งเหมือนอย่างที่บอก อาจจะพลาดจนส่งผลถึงชีวิตของเราได้ อันนี้คือสิ่งที่เราไม่อยากจะให้เกิด แล้ววรุตาก็พยายามที่จะป้องกันตัวเองขอบคุณน้องเอกแล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่พยายามบอกให้วรุตาระวังตัว โดยการเอาไม้เอาตะขอเอาอะไรพวกนี้เวลาเดินเข้าไปในสวนอะไรเงี้ย แต่คราวนี้ที่พลาดก็อย่างที่บอก เราคิดว่าเราไม่ได้เดินเข้าไปในสวน เราอยู่แค่ข้างบ้าน แต่เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นได้ ก็เลยบอกนะคะว่าวันตายคือเราไม่รู้เลยจริงๆ แล้วก็สำหรับหน่วยกู้ภัยนะคะ สำหรับที่นี่ ก็ คือ วรุตาก็มีเบอร์เขาอยู่ สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือตัวเราต้องดูแลตัวเราให้มากที่สุด แล้วก็มีโอกาสก็จะเรียก เอ่อ เอ่อ กู้ภัยมา มาช่วยค่ะ ก็วันนี้สำหรับวรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ทุกๆคำแนะนำที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย